สักกายะหรือสักกายันตะคือความถือว่าตัวเราของเรา ผู้เจ้าจะบัญญัติสักกายะสักกายะสมุทัยสักกายะนิโรธสักกายะนิโรธคามินีปฏิปทามันคืออริยสัจสี่นั่นเองสักกายะ ดังนั้นอริยสัจสี่พูดในเรื่องของทุกข์คืออุปทานในขันธ์ห้าสักกายะคืออุปทานนั่นเองอันเดียวกันหมดเลยอยู่ที่ว่าจะพูดคำใด เข้าใจไหม จะพูดคำว่าสักกายะจะพูดว่าอุปทานขันธ์ห้าจะพูดว่าทุกขสัจได้หมดเข้าใจไหมอ่าอย่างนี้ เนี่ยเราจะเริ่มว่าเห็นเห็นว่าอริยสัจสี่เนี่ยถูกแตกแขนงออกไป แล้วเวลาคนใดไปศึกษาแค่คำคำเดียวไม่ตรงกับคำคนนี้นั่งทะเลาะกันแล้ว นี่คือการไม่มองไม่เห็นช้างทั่วตัวเป็นพวกตาบอดคลำช้าง จับแต่เท้าช้างจับแต่หางช้างแต่จับแต่หูช้างก็เลยบอกว่าช้างเหมือนแส้เหมือนกระด้งเหมือนไม้พลอง พระราชาก็เลยหัวเราะชอบใจ บอกเนี่ยคนตาบอดมันนั่งทะเลาะกัน ดังนั้นเราอย่ามาทะเลาะกันถกเถียงกันในธรรมะของพระศาสดาเพราะธรรมะพระศาสดานั้นละเอียดมากนะอ่าเนี่ย